มาพี่น้อง โอ้ ป่นปลาทู ใส่แมงดา เพียแมงดา เอามาห้อยไว้ให้พี่น้องเห็นก็ได้ นี่แมงดา ปลาทูอยู่พี้เด้อพี่น้อง มันเต็ม จักสิวางหม่องใด อันนี้ได้ส้มผักมาก็วางข้างล่างคือกัน ส้มผัก บ่มีหม่องวาง ปลาทูกับส้มผักวางไว้พี้ ผักมื้อนี้มี โอ้ย พี่น้อง ผักกระโดน นี่ได้เห็นผักกระโดน ผักกระโดนทีละผัก สะระแหน่ โอ้ สดๆ กินกับก้อยกุ้งมันก็นะนี่ ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน โอ้ งามขนาด งามขนาดพี่น้อง นี่ผักกาดหิน ข้างล่างนี่เป็นต้นหอมเด้อ บ่เห็นดอกพี่น้อง ต้นหอมผักชี ผักกาดจ่อน ผักกาดซ้อมดอก เอาทับกันไว้ หลายขนาดผัก แล้วก็อิหยังอีกอะ ผักสะเดา ลวกไปเด้อพี่น้อง สะเดาลวก อู้ หลายอย่างหลาย อุ้ย ตก <laughs> อุ้ย ผักกระเดาเหี่ยใส่นี่ อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง มันเห็นส่ำนี้ล่ะ